สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอนทองนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ หมอนมีแพ็กเกจระยะยาวมาฝากทุกคนนะคะ ใครที่กำลังรอแพ็กเกจระยะยาว สาม เดือน หก เดือน หนึ่ง ปี ตอนนี้มีมาแล้วนะคะ แต่จะเป็นของเครือข่าย ทรูมูฟ ก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปชมกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องหมอนทองนะคะ เป็นกำลังใจให้กันในการคลิปทำคลิปต่อๆไปค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะว่าแพ็กเกจระยะยาวในเครือข่ายของ ทรูมูฟ เนี่ย มันเป็นยังไงนะคะ อ่า สำหรับคนที่ซื้อซิมใหม่เปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครภายใน เจ็ด วันหลังจากเปิดเบอร์นะคะ คุณจะได้เน็ตความเร็วไม่อั้นไม่ลดสปีด ความเร็ว สิบ เมกะบิตนะคะ ฟังดีๆนะ ความเร็ว สิบ เมกะบิต แล้วได้โทรฟรีไม่อั้นในเครือข่าย ทรูมูฟ แต่ถ้าเป็นนอกเครือข่ายคุณจะได้โทรฟรี หกสิบ นาที นะคะ ระยะยาวมี สาม เดือนนะคะ สาม เดือนตัวนี้จะต่ออายุให้อัตโนมัติ สอง รอบ เอ่อ สาม รอบนะคะ โทษที สาม รอบ นะคะ และแพ็กเกจระยะยาว หก เดือนจะต่ออายุให้อัตโนมัติ หนึ่ง รอบ ก็คือสมัคร หก เดือนแล้วต่ออีกรอบนึง หก เดือนก็คือเป็น หนึ่ง ปีนะคะ แล้วก็ สิบสอง เดือนนะคะ สำหรับราคานะคะ ระยะยาว หนึ่ง ปีหรือ สิบสอง เดือนราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ราคารวมภาษีแล้วนะคะ ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ สำหรับระยะยาว หก เดือน ราคาอยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ตัวนี้ก็รวมภาษีแล้ว สาม นะคะ สาม เดือน ราคาเพียง ห้าร้อยสามสิบห้า บาท ราคาก็รวมภาษีแล้วนะคะ สามารถสมัครได้โดยวิธี นะคะ ฟังดีๆนะคะ มันไม่มีรหัสกดให้ เพราะฉะนั้นเวลาคุณไปซื้อซิม ถามร้านค้าด้วยว่ามีแพ็กเกจ ทรูมูฟ เน็ตไม่อั้นระยะยาว สาม เดือน หก เดือน หรือ สิบสอง เดือนนะคะ มีไหม เพราะว่า เขาจะต้องสมัครผ่านร้านค้าให้นะคะ สมัครผ่าน ที ซี ซี App ซึ่งเป็นแอปโดยเฉพาะของร้านค้าเขา มันจะมีมาให้ สมัครผ่านแอปพลิเคชันร้านค้า ซึ่งมัน มันไม่มีรหัสให้เรากด นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาคุณจะ สมัครแพ็กเกจเหล่านี้ที่หมอนบอกเนี่ย สามแพ็กเกจเนี่ย ระยะเวลา สาม เดือน หก เดือน แล้วก็ หนึ่ง ปี ถ้าคุณเลือกอันไหนแล้วถูกใจแล้ว ก็แจ้งร้านค้าได้เลยว่าฉันต้องการเน็ตเนี่ย หนึ่ง ปี ความเร็ว สิบ เมกะบิต พร้อมโทรฟรี ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท สอบถามร้านค้าว่าของคุณมีไหม ส่วนใหญ่แล้วก็คือมีอยู่แล้วร้านไหนที่ขายซิม เพราะว่าเขาจะต้องแจ้งมาว่าแพ็กเกจแต่ละเดือนเนี่ยมีแพ็กเกจอะไรบ้าง วิธีการสมัครมีอะไรบ้าง คือบาง บาง แพ็กเกจเนี่ยมันจะไม่มีรหัสมาให้เรากด มันเติมเงินก็จริงนะคะ แต่บางทีมันจะต้องสมัครผ่านแอปพลิเคชันทางร้านค้าของร้านค้าเขานะคะ อ่า หมอนก็จะมาแจ้งมาบอกให้นะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจยังไงสอบถามด้านล่างได้นะคะ อ่า สำหรับคลิปนี้หมอนฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้กันนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ